วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จออก ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน ทรงเจิมเทียนรุ่ง ซึ่งเป็นเทียนจุดบูชาตลอดคืน เนื่องในพระราชพิธีมาฆบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อทรงพระราชอุทิศไปจุดบูชาพระรัตนตรัย หก พระอาราม ได้แก่ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร และวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา